สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่ชม Dome Pakorn lam ออนไลน์นะครับ ผมชอบถ่ายรูปครับ ผมชอบเดินทางครับ และทุกคนคงทราบสองเรื่องนี้ดี ผมต้องการความคล่องตัวครับ ไหนจะพกกล้อง พาสปอร์ต โทรศัพท์มือถือ โอ้ย เกะกะครับ มาดูไอ้นี่ดีกว่า พกมาตัวเดียว มีทั้งมือถือทั้งกล้องเลย เดี๋ยวมาดูซิว่าวิวหวานๆแบบนี้ถ่ายมาแล้วเป็นไง ดูกันครับ โอ้โห เดินถ่ายรูปเลือกรูปกันซะเพลินเลยนะฮะ นี่ก็มืดแล้ว มันก็ยังทำงานได้แบบ แบบดีเลยอะ่ะ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็เจอบุคคลที่ผมจะมาลองโหมด ที่เป็นโหมดสุดยอดของความฮิตนะฮะ โหมดหน้าสวยนะฮะ เชียร์เชียร์ฮัลโหล Can I take a picture เนาะ ไม่รู้ล่ะ ถ่ายแล้วอ่ะ นี่นะฮะ เราเลือกไปเนี่ยฮะ Smart หน้าสวยนะฮะ มันก็จะกล้อง detect นะครับ detect เสร็จ กดเข้าไปเลยฮะ ตอนนี้นะครับ ผมได้แล้วรูปของคุณป้าหน้าชะล่ำคนนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าเราเติมความใสให้กับผิวของคุณป้าไปอีกนิดนึงเนี่ยจะเป็นยังไง แน่ ปรับให้ตาคุณป้ารุ่นนี้ไม่รู้ใสเปล่า big eye ปรับซะหน่อย นี่แบวขึ้นไหม เสร็จแล้ว ปรับหน้าคุณป้าให้ดูเพรียวเล็กสวยงามลงหน่อย โหผมบอกเลยว่า look a lot younger เอาละครับมาถึงโหมดต่อไปนะครับ โหมดนี้ผมชอบมาก ๆ เลยครับ คุณเคยเห็นไหมครับเวลาคุณไปปาร์ตี้เนี่ยคุณไปถ่ายรูปคนที่อยู่ในปาร์ตี้กำลังเต้นรำกันอยู่เนี่ยและมีแสงข้างหลังมันเคลื่อนไหวตามเนี่ยขอคุณมีแค่สามอย่างครับหนึ่งขาตั้ง นะครับ ตั้งหน่อยเดี๋ยวมือสั่นนะครับสองปรับโหมด M นะครับหรือโหมด manual นี่เองนะครับสามก็คือเลือก Speed Shutter ให้ช้าที่สุดเลยช้ายิ่งช้าเท่าไหร่คุณยิ่งมีเวลาเขียนเยอะเท่านั้นเดี๋ยวไปทำให้ดูกันเลยครับ เอาฮะวันนี้ก็ถ่ายรูปกันซะเพลินโอ้โหกดไปแบบหลายรูปมากนะฮะ เดี๋ยวโทษทีครับสายเข้าครับ ฮัลโหล อ๋อครับ เดี๋ยวไปแล้วครับเจอกันนะครับ เจอกันจ้า